สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้เวลาเช้าๆหกเจ็ดโมงเช้านี่แหละเด้อของของวันอังคารวันที่ อ่าเนาะ ยี่สิบหกนี่แหละ ที่ยี่สิบหก ประมาณวันที่ยี่สิบหกเนาะเดือน กรกฎาคมปีสองพันยี่สิบสองก็คือ เนาะ ก็คือพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ พายางเลาะไป นี่ นี่สะท้อนแสงแล้ว
ไหนเอาหยิบกระกบแค่สี่ตัวใส่ถุงให้หน่อยแล้วก็ไปส่ง
อ่า
เออ
ปลาท่องโก
ค่ะ
ให้ยี่สิบบาทนะปลาท่องโก
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
อ่า โอ้เพิ่นกำลังเฮ็ด อันนี้เพิ่นเฮ็ดเพิ่น กำลัง ทอดอยู่
นี่น้ำเต้าหู้ทานของเขา นี่น้ำเต้าหู้อยู่นี่
นี่
ข้างหน้านี่แหละช่องเนี้ยเนี่ยเนี่ย
น้ำขิงถุงเท่าไหร่
น้ำเต้าหู้
เออน้ำเต้าหู้
ใส่เครื่องถุงละสิบไม่ใส่ถุงละห้าค่ะ
ไม่ใส่นะเอาสองถุงเป็นสิบเป็น
ค่ะ
รวมปลาท่องโกยี่สิบเป็นสามสิบ
เอาแกไม่หืมแกทำให้ทันเถอะโรงแรมเขาจะมาเอาแล้ว อันนี้ไม่ใช่บอกว่าของคุณครูอยู่นี่นี่ของไอ้นุ่นไง งงพอดี แป๊บนึงนะเดี๋ยวพอดูนาฬิกาหน่อยกี่โมงแล้ว
ผมไม่รีบหรอก รอได้รอได้ <laughs> ผมรอได
ยังทันยังทันยังทันอยู่ค่ะ ทันยัง้ทันใจเย็น
ผมไม่รีบ ผมเดินเล่นเดิน
ๆอ๋อพี่เข้ามาแล้ว
ตื่นแต่เช้าเดินเล่นไป
พี่เข้ามาแล้ว
พักอยู่ใกล้ๆนี่โรงแรม
ของพี่นะของคุณนะน้ำเต้าหู้สองถุงนะคะ
อ่าเต้าหู้ธรรมดาสองถุง เป็นสิบบาท แล้วก็ปลาท่องโก
หวานไหมคะน้ำเต้าหู้
ยี่สิบบาทเป็นสามสิบบาท
น้ำเต้าหู้หวานไหมคะ หวานปกติ
อ่าก็ ก็ปกติ
พี่แป๊บนึงนะอันเนี้ย
อ่าหวานหวานหวานน้อยหนึ่งก็ดี ผมชอบหวานอยู่
อ๋อได้ได้จะบอกบอกบอกหนูได้
ใช่ใช่ใช่ขอบคุณขอบคุณ ขายทุกวันนะ
ขายทุกวันค่ะ
โอ้ผมก็ ไม่รู้เพราะว่าเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อวาน
อ๋อ
<laughs> นอนที่โรงแรมใกล้ๆนี่แหละ
จ้าแป๊บนึงนะคะ ปกติจะหยุดวันพฤหัสแต่อาทิตย์นี้ไม่หยุดนะคะวันพฤหัส้ขาย
โอ ไม่ปีเออ ช่วงนี้ขายดีเนาะเพราะว่า มันโควิดมันซาไปแล้ว <laughs> ท่องเที่ยวก็มาเยอะแล้ว คนท่องเที่ยว
เจ๊ขึ้นเลยเดี๋ยวเอาให้เขาก่อนโรงแรมมาเอาละ ที่พี่สั่งมาเท่าไหร่นะหกสิบ ใส่ยังไงเพิ่ง เจ๊ใส่เลย เจ๊ใส่เอานับให้เขาเลยเดี๋ยวของเขา ห้าสิบใช่ไหมใส่ห้าสิบ ห้าสิบเจ๊ห้าสิบตัว พี่ให้ฝนไปให้ได้ไหมได้ได้เดี๋ยวไปให้ ไม่ลืมไม่ลืมแล้ววันนี้ไม่ลืมไปให้เลยเดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่ชายไปให้แล้วกัน อ่ะเราอ้วนไม่อยู่แล้วล่ะ อ้วนอ้วนวันนี้ต้องของพัก ใช่ นี่ของพี่เขา ใช่เจ๊ อ่ะแล้ววันนี้พี่ฝนไม่มาช่วยหยิบไปถุงละยี่สิบห้าตัวก็ได้ ยี่สิบบาทใช่ไหมคะ ใช่ ค่ะ อย่าลืมนะไม่ลืมเดี๋ยวเอาเขาลงเดี๋ยวไปให้เลยพี่ชายมีใส่ ใช่ร้านไปรอนานไหมไม่นาน
ท่านผู้ชมเบิ่งไปวิถีชีวิตของชาวหัวหินเพิ่นก็มื้อเช้ามาเพิ่นก็ขาย อันน่ะอาจสิว่าขายจับก๊วยขายน้ำเต้าหู้ ภาษาลาวภาษาไทยเพิ่นก็ว่าปาท่องโก๋ เนาะ อันนี้สมาคมชาวประมง ประจวบคีรีขันธ์นี่นะ
หาห้าถุงให้เจ๊หน่อย ค่ะ มากเลยค่ะทอนสี่สิบ แหมขอบคุณนะ ยี่สิบเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
อืม
สิบบาทค่ะแม่ค้า บาท อะไรบาทไม่ได้
พูดอะไรอ่ะ
ใช่นี่แม่ค้าผู้บริหารค่ะ เอามาทำอะไรเนี่ย เอามาปีตา ปังโกเจ็บแล้วนะนะ
เจ๊ถุงนี้
พี่หนูขออนุญาตให้เขาไปก่อนนะคะเพราะว่ามันแค่สิบบาทมันไม่พอ
ไม่เป็นไรผมรอได้ผมรอได้ ผมไม่รีบ
เดี๋ยวคุณพี่เอาในนู้นเลยร้อน
อ่าขอบคุณครับ ผม ผมไม่รีบหรอก ผมก็เดินเล่นอย่างนี้ <laughs>
อุ้ยทันเราต้องโกยเขากินบ้างเปล่า ไอ้บ้าเขากินป้าโกด้วยมึงไม่เอาป้าโกให้เขา
นี่แคมป์ทะเลด้วยนี่เด้อแคมป์ทะเล นี่นะเบิ่งไปเบิ่งไป ฮ้านเพิ่นได้ขายดีเด้ บ่แม่นว่าได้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 เข้าแถวเด้ พอได้กินเด้บ่แม่นว่าเด้เพิ่นขายดีขายมานขนาดเด้นี่ฮ้านเพิ่นนี่นะ นั่นน่ะเห็นบ่ฮ้าน แปลว่า ขายดี คันสิเว้าอันอาหารประจำ ประจำอันนั้นอันนั้น ที่ว่าชาวไทยชาวลาวชาวเวียดนามชาวจีนชาวหยังก็เป็นปาท่องโก๋นี่ปาท่องโก๋นี่แหละ เนาะ ปาท่องโก๋ ภาษาลาวก็จับก๊วยนี่แหละ แล้วก็น้ำเต้าหู้ เนาะ เบิ่งไปเบิ่งไป ท่านผู้ชม เย็นใจเย็นเย็น อืม อันนี้ถนนมุ่งหน้าไป ถนนมุ่งหน้าไปพุ่นละไปซอดใส่อันทางเลี่ยงเมืองไปประจวบพุ่นละ ทางเลี่ยงเมืองเนาะ สามารถไปพุ่นละฮอดได้ฮอดพุ่นละ สามารถไปได้ฮอดวัดอีหยังวัดอันนั้นมงคลอีหยังนี่แหละ หลวงพ่ออีหยังเขาเจ้าก็จำบ่ได้ว่ามันจำบ่ได้อัลไซเมอร์ขึ้นสมองแล้วมัน ลืมไปชั่วแวบหนึ่งหั่นน่ะเนาะไปทางนี้ล่ะไป แล่นตรงไปเลยเนี่ย ตรงไปไกลก็ข้ามข้ามภูตัวนี้ไปเนาะ ข้ามภูเขาตัวนี้ไปอีกนั่นน่ะ เข้าไปซอดทางเลี่ยงเมืองนั่นน่ะ เฮาเบิ่งวิถีชีวิตของชาว ที่ว่าวิถีชีวิตของชาวเลก็ว่าแม่นชาวหัวหิน เนาะแคมทะเลเพิ่นว่าชาวเลเนาะ เพิ่นทำมาหากินแนวใดผู้อยู่บกก็ทำมาหากิน นี่นะแบบนี้แหละ ผู้อยู่ทะเลก็ลงไปหาปูหาปลาหาปูหาหอยเนาะ กุ้งปลา เนาะปูหอยอยู่ทะเล นำขึ้นมา จำหน่ายขายส่งขายย่อยหั่นน่ะ บ่ชีวิตเพิ่น ค้าขายเห็นบ่ บ่ได้อยู่บ่ได้เซาตื่นแต่เช้าๆมาเห็นบ่ ตื่นแต่เช้าๆมาเห็นบ่ ขายแล้วคนนั่นน่ะลูกค้าก็ต้องมาแต่ต้องต้องมาแต่เช้าๆก่อนตะเวนนั่นน่ะก่อนอากาศมันร้อนเอาไว้ ก็มาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อเพื่อไปอยู่ไป กินยามมื้อเช้าร้อนๆหั้นแหละจับกล้วยก็ร้อนๆ อิหยังก็ร้อนๆไปซั้นละ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะช้าหน่อยค่ะ
ครับ
ขอโทษค่ะ
ครับ อะไร อ้าว ได้แล้วเนาะเอาทำชมกับเบิ่งไปเบิ่งไป จับกล้วยยี่สิบบาท ถุงบ่ใหญ่ไหม จับกล้วยยี่สิบบาทแล้วก็น้ำเต้าหู้ถุงละห้าบาท นี่ <laughs> อ้าว ไป อ่าข้าพเจ้าก็สิยุติคลิปไว้เท่านี้เนาะโชคดีโชคดีทุกคนเด้อ